ตั้งแต่เริ่มต้นได้เลยเชิญครับ
ค่ะคุณลุงหนูไม่ได้มาหนูไม่ได้มีปัญหาสุขภาพหรอกค่ะคุณลุงเพราะว่าหนู
อืม
ตอนนี้สบายดีค่ะคุณลุง หนูหนูจะโทรมาเล่าให้คุณลุงฟังเรื่องเรื่องน้ำท่วมอะค่ะ
เออว่าไปเออน่าสนใจ
ค่ะเราอยู่ที่อยุธยานะคะคุณลุงอำเภอบางบาน
อืม
น้ำท่วมน้ำท่วมถ้าเกิดว่าแบบถ้าน้ำขึ้นหรือว่าปีไหนน้ำเยอะนี่คือบ้านหนูนี่ท่วมก่อนเลยค่ะ
อืม
คือเป็นอำเภอบางบานที่แบบท่วมก่อนเลยค่ะปีนี้ก็คือท่วมท่วมไปแล้วนะคะคุณลุง
อืม
ท่วมไปแล้วเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว ก็น้ำขึ้นเร็วมากเลยค่ะคุณลุงน้ำแบบ ขึ้นวันละประมาณ ประมาณประมาณไม้บรรทัดถึงไม้บรรทัดครึ่งนะคะคุณลุง
โอเค
จะขึ้นแบบเร็วมากเลยเก็บของแทบไม่ทันเลยค่ะคุณลุง
อืม อืมอืม
แล้วก็ตอนนั้นฝนตกหนัก ตกแทบทุกวันเลยค่ะเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ก็คิดว่าจะแย่แล้วค่ะคุณลุงเพราะว่ามันขึ้นมาถึงตะตุ่มอีกวันนึงถึงหัวเข่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็น่าแปลกใจค่ะคุณลุงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มันลดลงไปเป็นครึ่งครึ่งเมตรนะคะคุณลุงลดลงไปจนแห้งหมดเลย
อืม
แห้งหมดเลยแล้วก็ฝนก็ไม่ตกค่ะ ก็เลยหนูก็โทรมาเล่าให้ลุงฟังค่ะคือตอนแรกหนูก็ยังนึกถึงคุณลุงว่า เอาแน่มันขึ้นเยอะมันคงไม่ถึงกับเดือดร้อนนะเพราะว่า ตั้งแต่หนูรู้จักกับคุณลุงค่ะน้ำท่วมบ้านแต่ว่าพอถึงเวลาคับขันจะขึ้นถึงบนบ้านเลยค่ะมันก็จะแบบมีเหตุให้มันแบบ จุดไปหรือว่าแบบมันก็จะแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้รับความเดือดร้อนแบบ อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยยังนึกถึงคุณลุงว่าโอ้หนูคิดว่าคิดว่ามันจะขึ้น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 เก็บของแทบไม่ทันเลยค่ะคุณลุงตอนแรก ตอนนี้ก็คือลงไปแล้วค่ะเลยโทรมาเล่าให้คุณลุงฟัง แต่ก็ไม่รู้ว่ามัน
สรุปเลย
ค่ะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นอีกหรือเปล่าค่ะคุณลุงคือรายงานสถานการณ์ณณณวันนี้ค่ะ ว่าน้ำที่อยุธยาที่เขต
โอเค โอเคเราพักเหนื่อยกันก่อน
ค่ะ
สรุปเลยนะว่าพักเหนื่อยกันก่อนนะยังไม่ตั้งต่อ
ค่ะ
อย่าลืมนะเราสองคนคุยกันเนี่ยมีคนเขาเงี่ยหูฟังเราทั้งสองคนน่ะคุยกันไม่รู้กี่หมื่นกี่ล้านกี่ล้านคนมันทั่วโลกนะเพราะว่ามันเครือข่ายที่มันไลฟ์สดเวลานี้นะฮะมันตั้งเจ็ด
ค่ะ
เจ็ด เจ็ดประตูนะทางเดินเนี่ย เรามาเล่าอย่างเงี้ยจะมีผู้คนคิดหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ย ก็แค่รู้จักลุงหงอกคิดว่าคิดนี่น้ำขึ้นน้ำลดเอง เขาจะคิดอย่างนั้นน่ะ ที่คุณพูดพูดเนี่ย คล้ายๆกับว่า น้ำขึ้นมาคิดถึงลุงหงอกอ้าวน้ำลด เออ น้ำลงไปคิดถึงลุงอ่าน้ำขึ้นมา <laughs> อย่างนั้นหรือเปล่าครับถ้าที่ฟังฟังเนี่ยมันมันมันประเด็นน่าจะอยู่ตรงนี้ ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะเออ
อ๋อหนูหนู
ใช่ไหมฮะ
ค่ะหนูก็คือเหมือน มันมันรู้สึกถึงว่ามัน คือตอนแรกมันมีแนวโน้มที่จะขึ้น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 ไปเรื่อยๆเลยค่ะคุณลุง
อืม
คือตอนแรกคือเตรียมรับสถานการณ์แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเพราะว่าก็มีข่าวมีอะไรมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีฝนตกจะมีอะไรเงี้ยค่ะคุณลุง
อืม
ก็แล้วอัมบางบานี่มันก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะมันต้องก่อนอยู่แล้ว
ใช่เจอทุกปีบางบานเนี่ย
หนูก็ แล้ว ใช่ค่ะแล้วตอนแรกนี่คือน้ำมันมาเร็วกว่าปกติค่ะปกติเนี่ยก็ประมาณตุลาพฤศจิกาอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเริ่มขึ้น
อืม อืม
ทีนี้ปีนี้มันมาแล้วมันมันขึ้นแล้วหนูก็คิดว่าโอ้ย
อืม
เห็นข่าวออกว่าจะปีหนักกว่าปีห้าสี่อะไรเงี้ยค่ะคุณลุงหนูก็หนูก็ยังกังวลอยู่ แต่ลึกๆก็ยังมีความมั่นใจว่าเอานะแบบ <laughs> ก็ก็ก็มันก็เคยผ่านมาอย่างปีที่แล้วเนี่ยค่ะมันก็พอขึ้นมาได้ระดับที่ว่าเราจะเกิดความเสียหายอะไรเงี้ยค่ะคุณลุง มันก็จะ คงที่หรือก็แล้วก็ค่อยๆผ่านไปเงี้ยค่ะหนูก็นึกถึงคุณลุง พอเออน้ำก็เลยรู้สึกดีใจด้วยค่ะคุณลุงพอเออน้ำมันลดลงไปได้ไง หนูก็แค่ดีใจค่ะคุณลุง
โอเค
ก็มันก็ลดลงไปแล้วก็ฝนไม่ตกมาสองสามวันแล้วค่ะคุณลุง
โอเค เพียงแค่น้ำขึ้นหรือน้ำลงก็นึกถึงลุงเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะนึกถึงคุณลุงที่เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับฝนเนี่ยค่ะ
เออ ขอถามถ้างั้นขอถามขอถาม โอเคเข้าใจแล้วแหละ
ค่ะ
ถ้างั้นคิดว่าลุงคือใครถ้างั้นอ่ะ
คุณลุงอะคะ
ลุงหงอกคือใครกันแน่อ่ะ
คุณ ลุงหงอกก็คือผู้ที่สามารถใช้พลังงานบริสุทธิ์มาช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือผู้คนอย่างเงี้ยได้ค่ะ
อ๋อสรุปตรงนี้เนาะอืม
ใช่ค่ะทั้งเรื่องของธรรมชาติที่เป็นภาพกว้างเรื่องสภาพแวดล้อมธรรมชาติ ที่เป็นเรื่องของคนในส่วนรวมอะค่ะคุณลุงกับเรื่องแค่ตัวบุคคลที่ช่วยเหลือเรื่องการเจ็บป่วย
อืม อ๋อ
การเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะของของแบบคนต่อบุคคลอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ก็จะมีสองส่วนค่ะ
คำถามมีว่า รู้จักกับลุงได้ยังไงอย่างนี้ดีกว่ารู้จักกันมานานหรือยังอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ
รู้จักกันมานานแล้วค่ะคุณลุง
รู้รู้จักกันมานานแล้ว
เกินเกิน
อืม
เกินเจ็ดปีแล้วค่ะคุณลุง
โอ้เกินกว่าเจ็ดปีแล้วติดตามมาตอนนี้มันอยู่ใน
ค่ะ
TikTok เนาะ อืม
ค่ะรู้จักคุณลุงตั้งแต่อยู่ใน YouTube ก็คือคลิปของคุณลุงคุณลุงมันเด้งขึ้นมาเองค่ะหนูก็ลองกดฟัง พอต่อมาหนูมีปัญหาเรื่องลูกป่วยค่ะลูกป่วยเป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วก็หมอก็จะผ่าตัดหนูก็คือหมดทางเลือกแล้วลูกยังเล็กอะค่ะตอนนั้นเพิ่งสองขวบสามขวบเองค่ะคุณลุง ผมก็
ฟังถ้างั้นจบรู้แล้วรู้แล้วว่าใครเนี่ยเนี่ยเนี่ย เทปสัสกรแง่เลยอ่า
<laughs> ค่ะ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 ใช่ค่ะคุณลุง
ผัดโถ ยหน้าตีจังเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้แล้วทั้งนั้นคือใคร
คิดว่าใครใช่ไหมคะ
อ่าใช่สิครับ แหม
ค่
ถ้าบอกว่า
อืม
ด็อกเตอร์เภสัชกรนะแค่นี้โอ้โหไม่ต้องถามยืดถามยาวเลยโอเค ด้วยความยินดีครับรับทราบครับขอให้ลูกชายไปไงตอนนั้นน่ะคนที่หัวใจเกิดมาปุ๊บมีปัญหาเรื่องของหัวใจไม่ได้มาหาผมแค่ฟังเสียงลุงนี่เองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะคุณลุง
เออลอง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 เล่าลองเล่าเล่าเรื่องลูกให้ฟังเออนั่นนั่นนั่นสนใจมาก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคุณลุง
เอาเชิญเชิญ
อ่าทีนี้พอพอหมอเขาก็จะผ่าตัดแล้วค่ะทีนี้อีกวันหนูก็เอ๊ะคือทำยังไงดีอะไรทำ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเอามาใหม่
คะ
เอาเปลี่ยนเรื่องนะ ฟังมา
ค่ะค่ะ
เริ่มของการที่มีลูกหนึ่งคนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตั้งตั้งแต่หนึ่งสองสามขวบเนี่ย อธิบายเรื่องของอากิริยาก่อนครับก่อนที่จะไปถึงหมอในการผ่าตัดเอาเชิญครับตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะเราดูอะไรมาตลอดเชิญครับเชิญครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะเขาก็จะเหนื่อยแล้วก็เวลาเขาเขาหิวเงี้ยค่ะหรือว่าได้เวลากินนมเขาก็จะร้องร้องแล้วก็ร้องปุ๊บเนี่ยมันก็จะเขียว เพราะว่าเขามีภาวะว่าลิ้นหัวใจเนี่ยมันรั่วแล้วก็ผนังเนี่ยรั่วสามรูค่ะคุณลุงเลือดดำกับเลือดแดงเนี่ยเขาจะปนกันตลอดเลย เพราะฉะนั้นออกซิเจนอะไรเงี้ยมันจะไม่พอเลยพอเขาเหนื่อยอย่างเช่นพอช่วงเวลาที่หิวนมเนี่ยหนูจะต้องเตรียมแบบนมนี่คือต้องไม่ให้เลยเวลาค่ะคุณลุงต้องคอยอยู่เลยเพราะว่าถ้าลูกหิวปุ๊บลูกร้องเขียวต้องไปโรงพยาบาลทันทีเลย แล้วก็พอเขาเริ่มโตมาหน่อยก็เวลาจะพัฒนาการอะไรต่างๆนะคะคุณลุงเขาจะเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็เขียวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หมอก็เลยคิดว่าอาการมันไปไม่ได้แล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วมันจะต้อง มันจะต้องผ่าแล้ว ตอนแรกเลยเขาก็ใส่ลิ้นหัวใจเทียมเข้าไปค่ะคุณลุงใส่เข้าไปเจาะทางข้างขาหนีบนะคะ ทีนี้มันก็มันก็ไม่ปิดไม่สามารถปิดได้เพราะรูมันใหญ่ค่ะ เขาก็เลยแทนที่จะผ่าตัด นี้ผ่าตัดเสร็จ หนูก็ไม่อยากผ่าตัดหนูก็ไม่หนูก็นึกถึงคุณลุงว่าหนูติดตามคุณลุงอยู่ตอนนั้นนะตอนนั้นนะคะคุณลุง หนูก็เลยฟังเสียงคุณลุงแล้วก็เอาเอาคลื่นเสียงมาใส่หูเขา แล้วก็หนูไปหาคุณลุงแต่ไม่ได้พาลูกไป ก็คุณลุงก็ให้เป็นเป็นเป็นหินมาเม็ดสีม่วงนะคะที่ทุบทุบก้อนแล้วข้างในมันจะเป็นหินนะคะ เอามาแช่น้ำแล้วหนูก็ให้ลูกเขาทาน แล้วตอนนี้พอ ลูกเขาก็ดีขึ้นแบบมันมันคือมันดีขึ้นโดยที่ว่าหนู หนูต้องแบบหนูไอ้ความเชื่อเนี่ยคือมันก็เลยแบบฝังใจว่ามันดีขึ้นได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีเหตุผลอื่นแล้วเลยค่ะสรุปก็เลยไม่ได้ผ่าตัดค่ะคุณลุง คุณหมอบอกว่าเอ้ยมันมันมันมีอาการว่ามันจะติดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีตรงลิ้นที่เขาใส่เข้าไปนะคะแล้วเขาก็เลยบอกถ้างั้นยืดระยะเวลาไปก่อนอีกสักสองสามปีให้เด็กโตกว่านี้ก็ได้แล้วค่อยมาผ่าตัดเปิดหน้าทางหน้าอกเนี่ย ทีนี้หนูก็ ก็ให้เขาทานนะแล้วก็ฟังเสียงคุณลุง เรื่อยมานะคะทุกวันนี้ก็คือไปเรียนตามปกติไม่เหนื่อย วิ่งเล่นวันก่อนไปแข่งกีฬาได้เหรียญได้เหรียญเงินมาด้วยค่ะคุณลุง อยู่ตอนนี้อยู่ปสองแล้วค่ะคุณลุง เขาก็จะแบบว่าศรัทธาคุณลุงมากว่าลูก จะคอยแบบให้คุณจะวิ่งแข่งอะไรก็ขอให้คุณลุงหงอกช่วยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบพูดอย่างนี้ถึงคุณลุงตลอดเลย
โอ้โห
ค่ะชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงค่ะคุณลุง
แปลว่า สุดท้ายที่ฟังเนี่ยเป็นเด็กอยู่ในการครอบครองของลุงหงอก <laughs> ควบคุมของลุงหงอก
ใช่ค่ะคุณลุงเหมือนแบบอ้าวลูกได้ลูกคืนมาอ้าวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
หนูก็เลยแบบโอ้ย ตอนนี้เขาว่าแข็งแรงอะคุณลุง
โอเค
พัฒนาการปกติอ้วน หมอบอกว่าเฮ้ยโรคหัวใจอะไรอ้วนจังอ้วนแข็งแรงค่ะคุณลุง
เออ โอเคโอ้โห มีความสุขนะได้ลูกกลับคืนมาทอดงั้นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีความสุขกับคุณลุง
นี่แหละ แม่ลูกผูกพันผมพูดบ่อยจังนะฮะไม่มีอะไรที่จะผูกพันมากไปกว่าแม่กับลูกลูกกับแม่นะฮะ ก็ขอให้ดูแลกัน
ค่ะ